สวัสดีคุณเตอร์สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
อืม ใช่
เราจะมาทำอะไรกันครับคุณเตอร์
เออวันนี้เราจะมาสอบถามความคิดเห็นของคนที่นี่เกี่ยวกับความคิดเห็นที่ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับการยกเลิกทรงผมเกรียนกับทรงผมติ่งเออเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเราจะรู้กันที่นี่
อืม ตรงนี้หรือเปล่า
เออตรงนี้ยังยังร้อนไม่ได้เลยต้องถามข้างในข้างในเดี๋ยวเราตามไปถามเขากันเลยดีกว่า
ตรงนี้ร้อน โอเคครับตามมาเลยครับ
ไป อืม อ้าววันนี้เรามาพบกับสองคนและอ่ะอยากจะทราบว่าเห็นด้วยไหมเกี่ยวกับการยกเลิกทรงผมเกรียนของเด็กไทยรู้สึกไงบ้างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
อ่าไม่ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าตัดก็ดีอ่ะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยปะวะเออ
อืม ใช่ไหมล่ะ
อ่าเห็นเห็นด้วยครับน้องๆจะได้ดูหล่อขึ้นเลย อันนี้อันนี้เชียร์น้องเต็มที่อยากให้ทรงผมยาวๆใช่เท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 ่เลย
อืม เกาหลีอย่างเงี้ยเลย เห็น ก็เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยไงถ้าเห็นด้วยก็ท่านี้ท่านี้โอเคถ้าไม่เห็นด้วยท่านี้เลยพี่ขอแบบแน่นๆเลยนะแบบท่ามาท่ามาเลย
ครับเห็นด้วย
ก็สำหรับนโยบายนี้นะครับผมพูดว่าเป็นนโยบายที่ก็โอเคครับมันเป็นการที่ทำให้เด็กนักเรียนนี่นะฝึกความรับผิดชอบของตัวเองครับมึงจะไว้ยาวไว้สั้นนี่ก็คือเรื่องของเขานะครับเราไม่ควรจะไปกีดกันสิทธิมนุษยชนนะครับผมก็มีความคิดอย่างนี้นะครับว่าผมเห็นด้วยนะก็ทำให้เด็กเนี่ยฝึกระเบียบวินัยในตนเองนะคันว่าอยากจะไว้ยาวก็เรื่องของเขาอะนะอย่าไปยุ่งกับหัวเด็กเลยนะ
เห็นด้วยครับ
ก็รู้สึกว่าเราเสียเปรียบมาก เพราะว่าเมื่อก่อนหัวหัวโปกกับแบบไถเกรียนอะไรอย่างเงี้ยคิดดูดิกว่าจะไว้ขนาดนี้ได้อะมันยากลำบากมากเนี่ยเด็กที่เป็นตุ๊ดเนี่ยจะเสียเปรียบนะไม่ไม่ได้มีชีวิตที่ต้องใส่วงใส่วิกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกลำบากนะ ไม่มีความสุขอย่างนี้จริง ๆ ชีวิตมปลายถึงจะได้รู้ว่าผมยาวเป็นยังไง มันพลาดโอกาสแล้วกับการผมสั้นพลาดจริงๆ
รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าจะผมสั้นหรือผมยาวมันก็ไม่เกี่ยวกับการเรียนนะครับมันก็แค่ทรงผมแบบมันก็แค่ความคิดของเด็กอะครับเด็กก็คิดไปเองว่าแบบเฮ้ยไว้ผมยาวแล้วเท่หรืออะไรจริงๆคือเขาให้ไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับถ้าเกิดว่ามีคนนึงแหกกฎไปคนที่เหลือก็จะแหกตามครับไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยคือมันแบบมากอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือเกินอ่ะ
อ๋อเออ
เกินวัยอ่ะ
เราเข้าใจกันเออ
แล้วนางแบบเออผมนางก็ถ้ากระมวยผมยาวใช่ป่ะ คือเราก็คือตอนเนี้ยก็อยู่มหาลัยก็เออก็อยากอยากแรงบ้างอ่ะแต่ถ้าแบบเออเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยมันไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
คือมันไม่ใช่ป่ะเออมันสวยกว่าป่ะ
ใช่ใช่เออ
เจ็บมากอ่ะใช่ป่ะ
จุกจุกอืมใช
เพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วยเด็ดขาด
่ โอเคครับ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกเห็นด้วยมาก
อืม
เพราะว่าลำบากมากกับการที่ต้องตัดผมเกรียนแล้วเราจะไปต่อผมไปเที่ยวกับเพื่อนสาวยากมาก
อืม เออ อ่า
ต่อไปนี้เราก็สบายเรามีผมต่อให้ต่อผมแล้ว
ใช่ไหม
ทำไมผมยังสั้นอยู่เลยอ่ะ
เออ เออ ทำไมล่ะ
รถเกี่ยวไปเมื่อเช้า <laughs> หลุดกระจุกเลยเหลือแค่นี้
ใช่ไหมเออดูอย่างพี่แอนเขานี่ทำไมว่าผมสั้น
อ๋อเป็นเหาครับ
อ้าวเป็น เป็นเหา
เรื่องจริง
สรุปเห็นด้วยใช่ไหม
เห็นด้วยดีที่สุด
เออ
ก็ไม่เห็นด้วยครับ มันไม่แฟร์ครับ มันไม่ยุติธรรม ผมเรียนมา สิบห้า ปีเรียนตลอดเลย ไม่เคยแบบผมยาวอะไรเงี้ยเจ็บ
ไม่เห็นด้วยอะค่ะ เพราะว่าหนูแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นมหาลัยอันไหนเป็นมัธยมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดูกลมกลืนกันไปหมดเกินไป
ไม่เห็นด้วย
เอ่อไม่เห็นด้วยฮะ
ทำไมถึงไม่เห็นด้วยเอ่ย
ก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็โตมาเพราะว่าจะมาไว้ผมยาวก็คือตอนมหาลัยเนี่ยแหละฮะคือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดอยากไว้ผมยาวก็น่าไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ หรือก็ไปเรียนโรงเรียนอะไรที่มันให้เขาไว้ผมยาวดีกว่า เพราะว่าอย่างเช่นเห็นที่ออกมาไม่ได้แต่แบบเด็กเตรียมอุดมเด็กสามเสนเด็กสวนกุหลาบอะไรอย่างงี้ฮะก็คือแบบเห็นก็แบบอยากไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เห็นด้วยนะครับแต่น่าจะให้เร็วกว่านี้หน่อยเพราะผมจบมานานแล้ว
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักอย่างสูงผมไม่ใช่พิธีกรมันเป็นพิธีกรแต่ไม่ให้ผมถือไมค์ให้มันเลย
ครับวันนี้เราจะถามความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับที่รัฐบาลยกเลิกทรงผมเกรียนที่อ่า ตะเบะได้ตะเบะได้ตอนนี้ตะเบะไม่ได้แล้วคุณคิดเห็นยังไงครับ
ผมคิดว่าที่ทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการหักหลังผมทางอ้อมครับเท้าความไปก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นตอนเป็นทหารผมจำความได้พ่อผมเล่ามาอีกทีนึงตอนนั้นเขาบอกว่าตอนไปรบเขาต้องตัดหัวเกรียน มึงท่าทางเกินไปผมจะบอกให้ตอนสมัยพ่อของพ่อของพ่อผมแล้วเท้าความมาตั้งแต่กลุ่มพระล่วงอยุธยาศรีรามเทพนครตอนนั้นน่ะหัวเกรียนกำลังโด่งดังมากชื่อว่าทรงนายจันหนวดเขี้ยวนั่นเองสืบทอดมาจากบางระจันตอนนั้นพระอาจารย์ธรรมโชติสารวัตรทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ <laughs> เอาเลยแล้วกันตอนนี้แล้วมายกเลิกสิ่งที่มันเป็นจารีตประเพณีอันดีงามของไทยตอนผมอยู่สักมอต้นตอนผมเริ่มคุมโรงเรียนใหม่ๆตอนนั้นผมมาย้ายมาเฟี้ยวมากผมตัดหัวเกรียนมีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินมาข้างหลังผมแล้วใส่ผมอ่ะมันจะดังแป๊ะๆตรงเนี้ยแป๊ะๆมึงอยู่กับกูอะตอนนั้นอะผมจะบอกให้ตอนนั้นอะมันเหมือนเป็นจารีตที่รุ่นพี่รับรุ่นน้องแบบนั้นถ้าทุกคนรับฟังในสิ่งที่รุ่นพี่ทำทุกคนจะได้ยินเสียงเสียงของธรรมชาติเสียงแบบนั้นจะดังแป๊ะๆ <laughs> และตอนนี้คุณจะมายกเลิกการที่ไม่ไว้ผมเกรียนผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับมันไม่แฟร์ครับผมมันไม่แฟร์ครับเพราะตอนนั้นอะหัวผมแดงครับสิวเสวหนองเหนิงแตกเต็มหัวผมเลยและตอนนี้เขามาไว้ทรงเกาหลงเกาหลีกันผมว่าไม่เห็นด้วยครับผมรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจมากถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ตอนนั้นผมก็คงอยากให้มีการยกเลิกผมเกรียนครับแต่เดี๋ยวนี้ผมถือว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้วคนที่เพิ่งเกิดมึงต้องโดนครับ <laughs>
รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเด็กทุกคนได้มีอิสระในการไว้ผมได้มีการไว้อะไรอย่างนี้ก็ในอีกทางหนึ่งก็คือแบบจะทำให้เด็กแบบดูโตขึ้นดูแบบแต่งตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยนะครับสงสารรุ่นน้องครับที่ตัดหัวเกรียนนะครับผมก็โดนตัดเหมือนกันนะครับก็อยากให้แบบได้ไว้ผมยาวบ้างนะครับจะได้แบบผู้ชายแบบไปอวดสาวบ้างอะไรแบบนี้เท่ๆนะครับ
นะครับ
ก็ก็ดีครับไว้ผมยาวมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เห็นด้วย
เห็นด้วยไม่ทั้งหมดฮะไม่ทั้งหมดเพราะว่าถ้าถ้าไว้ผมยาวแล้วยังแต่งชุดนักเรียนอยู่มันก็มันก็ดูแปลกๆ
แค่นี้พี่กบคิดเห็นน้อยมากเลยถ้าเห็นด้วยเลยเราขอท่า present เลยมันภูมิใจของกับรายการเรามากจริงตรงนี้เลย เห็นด้วย